วันนี้รู้สึกว่าว่างๆเดี๋ยวกระผมมา spoil ตัวละครตัวใหม่ในเดือนหน้าของทางเซิร์ฟเวอร์จีนกันดีกว่า พอดีผมไปเห็นข้อมูลมาเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับตัวละครตัวใหม่ว่ามันเป็นตัวละครสายสะท้อน damage ที่ดีมากๆ แต่ผมเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าไอ้ตัวละครที่มันจะมาเนี่ยมันเป็นตัวละครตัวไหนกันแน่ เพราะฉะนั้นข้อมูลในวันนี้เพื่อนๆทุกๆคนกรุณาเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งกันนะจ๊ะแต่ข้อมูลเรื่องรายละเอียด skill บอกเลยว่าจัดหนักแน่ๆนอนๆจัดๆเอาเป็นว่ายังไงก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันแบบเต็มๆก็อย่าลืมที่จะช่วย
กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ
Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุด คุ้มที่สุด และโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค สามสิบเจ็ด คูปองในราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบหก คูปองในราคา ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนและสำหรับวันนี้กระผมเองจะมาทำการ spoil ตัวละครตัวใหม่ในเซิร์ฟเวอร์จีนที่กำลังจะเข้าสู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนเดือนหน้านี้ จากตัวละครล่าสุดนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวซอมบี้แมนระดับ ยู อาร์ สำหรับตัวละครตัวนี้เป็นสาย buff ความเร็ว สายเพิ่มพลังโจมตี สายบล็อกลูกไฟก่อกลที่ดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เป็น meta ด้วยนะในปัจจุบันตอนนี้แถมมันยังมีตัวละคร core ใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ ยู อาร์ ซึ่ง core ใหม่ของเขาอันนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีแล้วก็ถึกมากๆ ยิ่งถ้าเอามาเล่นคู่กับเจ้าตัวซูเปอร์ดาร์กชาย SSR บวกนี่คือจะเหมือนเป็นอมตะได้ตลอดทั้งเกมเลยนะ ซึ่งความสามารถส่วนใหญ่ที่เขาเน้นเล่นกันเนี่ยก็จะเป็นพวกโล่ป้องกันสะท้อน damage นะครับบวกกับโล่สีม่วงของเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ ยู อาร์ ไปด้วยแล้วเนี่ยโอ้โห หลอดเลือดสีเขียวในตัวของเราแทบไม่กระดิกแต่นะเวลาปัจจุบันตอนนี้มีข่าวหลุดออกมาไม่แว่วว่าจะมีตัวละครมาแทนที่เจ้าตัวซูเปอร์ดาร์กชาย SSR บวกแถมตัวละครตัวนั้นมันมีสถานะสะท้อน damage ที่ดีมากๆ และเจ้าตัวละครตัวนั้นนั่นก็คืออาชูร่าคาบุโตะหรือว่าพี่ด้วงระดับ ยู อาร์ ของเรานั่นเอง ความสามารถของเจ้าตัวละครตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นร่างที่หนึ่งระดับ SSR ก็จะมีในเรื่องของการสะท้อน damage ร่างที่สองระดับ SSR บวกก็จะเป็นตัวสะท้อน damage ที่โคตรของโคตรจะสะท้อน และล่าสุดครับผมข่าวลือมาใหม่ครับผมเป็นตัวละครระดับ ยู อาร์ ที่มันเป็นสายสะท้อนแบบโคตรของโคตรจะชำนาญพิเศษ ซึ่งความสามารถของเขาจะเป็นอย่างไรภายในคลิปวิดีโอนี้มีคำตอบให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมกันอย่างแน่นอน แต่ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าข้อมูลที่ผมเอามาให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับทราบเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การ spoil damage เท่านั้น หรือเป็นการ spoil เนื้อหารายละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเพราะฉะนั้นเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะรับฟังก็ควรเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวยังไงรายละเอียดของเขาก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่เจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ ยู อาร์ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนยิ่งเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดอย่างเช่นเจ้าตัวซอมบี้แมนระดับ ยู อาร์ ตัวนี้โอ้โหแม่งปรับเปลี่ยนเยอะ สุดๆครับผมเพราะอย่างนั้นข้อมูลของไอ้เจ้าตัวละครตัวนี้มันยังไงก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนอย่างแน่นอนเราดูเพียงแค่เป็นน้ำจิ้มย่อยๆก็พอนะจ๊ะและก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมรับฟังกระผมเองขอฝากโฆษณาดีๆไว้สักนิดหนึ่งหมดปัญหาเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นแบตเสื่อมเปลืองค่าไฟอินเทอร์เน็ตแพงเน็ตมือถือไม่ดี ping เยอะ ซี พี ยู ร้อนแรงจนเกินไป จัดนี่ไปเลยครับ ยู จี Phone แอปบริการ cloud phone ราคาถูกและดีที่สุดในตอนนี้ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่ไหนมีเน็ตหรือไม่มีเน็ตเพื่อนๆก็สามารถปล่อยบอทฟาร์มเกมได้แบบชิลๆสบายๆเพียงการเช่าวันละไม่ถึง สิบ บาท และตัวแอปของเขายังรองรับทุกระบบไม่ว่าจะเป็น พี ซี Android iOS ยู จี Phone จัดให้ไม่มีผิดหวัง ซึ่งจะทำให้การเล่นเกมของเพื่อนๆทุกๆคนนั้นลื่นไหลไม่มีสะดุดแม้จะเปิดมือถือหรือไม่เปิดมือถืออยู่นอกบ้านหรือว่าอยู่ในบ้านเรียนอยู่หรือไม่ได้เรียนอยู่ ยู จี Phone ยินดีบริการให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านลิงก์ดาวน์โหลดแอปนี้อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้อย่าลืมเข้ามาโหลดกันนะครับหลังจากที่เรารับชมโฆษณาดีๆไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของเจ้าตัวด้วงอาชูร่าคาบุโตะร่างระดับ ยู อาร์ กันดีกว่า อย่างแรกสิ่งที่เขาหลุดออกมาเลยนะครับนั่นก็คือ skill passive ปลุกตื่นขั้นระดับ ยู อาร์ ในส่วนนี้เขาหลุดออกมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเซ็นเซอร์เบอร์ไปเพื่ออะไรนะไหนๆก็หลุดออกมาแล้วก็น่าจะเปิดให้เห็นไปแบบเต็มๆเลยแต่อันนี้ทีมงานเขากักนะครับเอามาให้ดูแค่เล็กๆน้อยๆซึ่งถ้าดูจากรูปนี้เนี่ยเราก็น่าจะทายกันได้ง่ายๆนะครับว่ามันคือร่างของอาชูร่าคาบุโตะถ้าให้เรามาลองเทียบไอคอนภายในร่าง SSR ก็ไม่มีอะไรเหมือนเลยส่วนระดับ SSR บวกจะเน้นเป็นสีม่วงทั้งหมดแต่ในส่วนนี้ครับผมเป็นสีส้มแบบธรรมดาเพราะฉะนั้นร่างใหม่แน่นอนครับผมระดับ ยู อาร์ ส่วนในเรื่องความสามารถก็มีบอก spoil มาเหมือนกันครับผมแต่ก็ยังคงกักอยู่ดีนะเพราะว่าการที่เขา cap รูปมาแค่นี้มันไม่ได้เห็น skill โจมตีปกติแบบเต็มๆนะครับซึ่งมันจะอยู่เยื้องขวาตรงมุมตรงนี้โอ้โหผมเองนี่โคตรจะคาใจเลยว่าทำไมไม่ cap มาให้หมดคือมันเนี่ยมันให้ดูแค่ครึ่งนี้ครึ่งเดียวจริงๆครับแล้วก็มีการอธิบายเพิ่มเติมนะว่าแต่ละอันเนี่ยมันคืออะไรกันบ้างสำหรับข้อความด้านบนสุดตรงนี้เนี่ยเขาบอกไว้ว่ามันเป็นตัวละครที่ภาพวาดออกมาแล้วโดยที่ตัวเกมยังไม่ได้เอามาใช้งานอารมณ์ก็เหมือนกับว่ามีตัวละครตัวนี้อยู่แล้วนะแต่เพียงแค่ว่าทีมงานของเขาเนี่ยยังไม่ได้ทำการปล่อยออกมาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะปล่อยในเดือนหน้าเดือนที่สิบสองนี้จริงๆหรือเปล่าส่วนชื่อของตัวละครของเขาก็เป็นชื่ออาชูร่าคาบุโตะระดับ ยู อาร์ นะครับผมและสำหรับข้อที่หนึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่อง skill นะครับคือเขาจะ spoil มาเล็กๆน้อยๆว่าเจ้าตัวอาชูร่าคาบุโตะระดับ ยู อาร์ ตัวนี้เนี่ยจะมี skill นะครับผมที่ลดค่าความเสียหายที่ได้รับรวมไปถึงยังมีเอฟเฟกต์การต่อต้านความเสียหายแบบ passive ที่เกิดขึ้นมาด้วยแถมยังมีการแบ่งปันความเสียหายด้วยนะครับการป้องกันความเสียหายซึ่งจะทำการสะท้อนแบบพิเศษส่วนในเรื่องข้อที่สองนะตรงนี้นะครับมันสามารถแบ่งปันความเสียหายของทั้งทีมและทำการสะท้อน damage กลับไปได้นะครับผมรวมไปถึงเนี่ยมีชื่อทักษะและอักษรอื่นๆนะอยู่ในระหว่างการตรวจสอบและอาจจะทำการขัดแย้งการปลดรอเวอร์ชันจริงบนเซิร์ฟเวอร์อย่างเป็นทางการอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบข้อมูลเล็กๆน้อยๆคร่าวๆที่เขาได้แปลออกมาให้นะครับว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นตัวละครรายละเอียดอยู่ในเซิร์ฟเวอร์การทดสอบซึ่งยังไม่ใช่ตัวเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องคาดคะเนหรือเชื่อครึ่งไม่เชื่อกันกันไปก่อนนะครับว่าไอ้เจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะมาในรูปแบบนี้จริงๆหรือเปล่าแต่ถ้าให้ผมคาดเดาไปเลยเนี่ยผมว่าไอ้ step ในเรื่องของการสะท้อน damage เนี่ยยังไงก็น่าจะมีแน่นอนแบบ หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าการสะท้อน damage ของเขาเนี่ยมันสามารถสะท้อนทะลุโล่เจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ ยู อาร์ คอสีม่วงตัวนี้ได้หรือไม่ อันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกันนะครับแต่โดยส่วนตัวผมอยากให้มันทำการสะท้อนทะลุได้นะเพราะคอของเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ ยู อาร์ ตัวนี้เนี่ยมันถึกมากๆแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถสะท้อนทะลุได้อย่างน้อยมันก็ต้องสะท้อนให้มันแรงกว่านี้นะครับเพื่อให้โล่ของเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กระดับ ยู อาร์ ตัวเนี้ยหมดลงไปแบบรวดเร็วปกติมันจะมีอยู่ประมาณคูณห้าหากเราโดนสะท้อน damage แบบหนักๆหน่วงๆกันเข้าไปเนี่ยก็เหลือสักคูณสองคูณสามเพื่อให้ฝั่งเราเนี่ยทำการโจมตีใส่เลือดของฝั่งศัตรูได้แบบตรงๆและถ้าจะให้มันดีแบบโอเวอร์สุดๆไปเลยผมอยากให้มันมีการสะท้อน ultimate ได้ด้วยนะสมมุติเจ้าตัวซอมบี้แมนระดับ ยู อาร์ มันมีการโจมตีแบบ ulti เพื่อทำการบล็อกลูกไฟฝั่งศัตรูได้จำนวนสามแต้มหากเจ้าตัวซอมบี้แมนไปโจมตีโดนเจ้าตัวด้วงระดับ ยู อาร์ ความสามารถณตรงนี้ต้องสะท้อนกลับไปโดนของฝั่งตัวเองแบบนั้นผมมองว่ามันจะดีแบบโคตรๆนะมันตีเราเราก็จะต้องโดนบล็อกแต่อันนี้มันตีเรามาปุ๊บมีโอกาสสะท้อนกลับไปก็คือฝั่งตรงข้ามโดนบล็อกแทนนะครับใครตีมาตัวนั้นโดนรับ damage กันไปนะครับโดนรับค่าความเสียหายตรงนี้หรือเอฟเฟกต์ตรงนี้ไปด้วยนะจ๊ะเอออันนี้ผมว่าน่าคิดนะครับน่าเป็นไปได้นะแต่ก็ต้องมีโอกาสนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่ามันมาแล้วมันสะท้อนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยโอ้โหอันนี้คือโกงโอเวอร์สุดจัดส่วนอีกเรื่องนึงก็น่าจะเป็นในเรื่องของการแต่งกายนะครับผมสำหรับเจ้าตัวด้วงระดับ ยู อาร์ ถ้าเกิดว่ามันเข้าในเดือนหน้าจริงๆตัวละครของเขาก็ยังเป็นตัวละครของกลุ่มหมู่ดาวเหมือนเดิมซึ่งรูปลักษณ์ลักษณะของพวกตัวละครระดับกลุ่มหมู่ดาวเนี่ยจะต้องมีตาสัญลักษณ์หมู่ดาวอยู่ตามตัวด้วยนะครับอย่างเช่นเจ้าตัวแฝดระดับ ยู อาร์ ก็มีส่วนเจ้าตัวคิงระดับ ยู อาร์ ก็มีเหมือนกันนะครับแถมมีรูปดาวอยู่ด้านหลังด้วยนะจักรพรรดิเด็กระดับ ยู อาร์ อันนี้อยู่ตรงหน้าอกเลยส่วนน้องเมลสการะดับ ยู อาร์ นี่ฮะอยู่ตรงหน้าอกเอาง่ายๆพวกตัวละครระดับ ยู อาร์ ที่มันเป็นพวกกลุ่มหมู่ดาวเนี่ยมันจะมีตาสัญลักษณ์ทุกตัวนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าตัวด้วงระดับ ยู อาร์ ก็ต้องมีตาสัญลักษณ์แบบนี้เหมือนกันแต่สิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นเลยปีหน้าครับผมตัวละครซีซั่นใหม่ซีรีส์ใหม่มาอย่างแน่นอนเริ่มต้นคาดว่าน่าจะเป็นน้องฟูบุกิระดับ ยู อาร์ นะและมีเพื่อนๆท่านใดคาดหวังตัวละครตัวไหนมาเป็นระดับ ยู อาร์ กันบ้างลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูเพราะผมเห็นว่ามี spoil มาแว่วๆว่าตัวละครจากในเรื่องวันพันแมนอนิเมะซีซั่นที่สามมันอยู่ในเกมแล้วเพียงแต่ว่าทีมงานเขายังไม่ได้ปล่อยออกมาให้เราได้เห็นนั่นเองยังไงสุดท้ายนี้แต่ก็ไม่ท้ายที่สุดก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน